สวัสดีค่ะ ปุ๋ยฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะปุ๋ยอยู่กับรถ Wildtrak ขับสองสีเหลืองคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะราคาของตัวรถนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีเหลืองเป็นสีพิเศษเพิ่มอีกแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็น หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ใส่เป็นแม็กยางขอบ สิบแปด เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยพามาดูกันนะคะ ว่าคันนี้นะคะหล่อยังไงบ้างนั่นเองนะคะ อย่างแรกที่เห็นเลยนะคะ ตรงนี้เป็นกระจังหน้านะคะ เป็นตัวอักษร Ford โลโก้ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะทำเป็นสีเทากาไฟนั่นเองนะคะ แล้วก็มีกระจังหน้าที่ช่องใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เพื่อระบายอากาศได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็คางของเขานะคะจะทำเป็นสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะสองห่วงเลยนะคะสำหรับตัว Wildtrak ขับสองตัวนี้นะคะ แล้วก็ตรงไฟตัดหมอกนะคะ เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ด้านบนเลยนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นไฟ C-cam นะคะ แบบตัว C นะคะ เป็นเส้น แอล อี ดี ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ให้แสงที่สว่างมากๆเลยนะคะ มีระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติด้วยนะคะ ถัดมาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นซุ้มล้อนะคะ แบบเรียบนะคะ ก็เป็นซุ้มล้อเดิมที่ติดมาจากโรงงานนะคะทำเป็นแบบดำด้านนะคะ มีขนาด สาม นิ้วนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่เห็นสูงๆอยู่นี้นะคะ คันนี้นะคะไม่ได้ยกนะคะ แต่ว่าปุ๋ยนะคะ เปลี่ยนเป็นตัวแม็กแล้วก็ยางให้กับลูกค้าไปเลยนะคะ คันนี้นะคะใส่เป็นยาง Monster เอ ที สอง นะคะ เป็นยาง All Terrain นะคะ ก็สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางขรุขระเลยนะคะ วิ่งได้สภาพวิ่งได้ทุกสภาพถนนนั่นเองนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า นะคะ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแก้มใหญ่ๆแบบนี้เลยดอกละเอียดละเอียดนั่นเองค่ะ ส่วนตัวล้อแม็กนะคะ เป็นลายมาเวลนะคะ สีดำขีดแดงนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด เลยนะคะ เข้ากันมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัว ครอบแก้มข้างกันเลยนะคะ อันนี้เป็นครอบแก้มข้างเดิมๆที่ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ สัญลักษณ์ของเขานะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะคะ ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ ทำเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัดขลิบเป็นสีเทากาไฟไปเลยนะคะ มาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ตรงหูกระจกนะคะ ก็เป็นสีเทากาไฟนะคะ สัญลักษณ์ของตัว Wildtrak ของเขานั่นเองค่ะ ด้านข้างนะคะ ตัวบันไดข้างนะคะ เป็นบันไดเดิมที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็นบันไดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถรองรับการขึ้นลงนะคะ ที่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak นะคะ ก็จะมีเป็นราวหลังคามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นราวหลังคาสีบรอนซ์นะคะ รับกับตัว roll bar นะคะ เป็นสีเทากาไฟนะคะแล้วด้านข้างก็เป็นสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ แล้วก็มีเป็นช่องตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เรานะคะ มัดของได้จริงเลยนะคะสำหรับ roll bar ตัวนี้นะคะ มาที่ด้านท้ายกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะไฟท้ายของเขานะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำเป็นโคมลมดำนะคะ เป็นโคมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจนสวยงามมากๆเลยนะคะ ในส่วนของฝาท้ายค่ะ ตรงนี้นะคะปั๊มอักษรคำว่า Ranger เข้าไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีกล้องให้ด้วยนะคะ เป็นกล้องมองหลังที่ติดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ย้ายจากตรงหัวเก๋งนะคะ มาไว้ที่ตรงกระบะเรียบร้อยแล้วนะคะ สัญลักษณ์ของตัว Wildtrak นะคะ ก็จะปั๊มอักษรคำว่า Wildtrak นูนๆแบบนี้เลยนะคะ ก็คือโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ส่วนกันชนท้ายนะคะ ก็มีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สี่ จุดนั่นเองนะคะ ดีไซน์มาเหมือนกันกับตัวบันไดข้างเลยนะคะ แล้วก็มีไฟสองป้ายทะเบียนให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยพาพี่ๆนะคะ ไปดูด้านในรถของตัว Wildtrak กันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เมื่อมองมาที่ด้านในนะคะ จะเห็นเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้วยด้ายสีส้มนั่นเองนะคะ สกรีนคำว่า Wildtrak นะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ สามารถปรับระดับแบบเป็นไฟฟ้าได้แปด แปดระดับเลยนะคะ ทั้งเบาะคนขับแล้วก็เบาะผู้โดยสารนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยค่ะ ตรงนี้นะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวจอหลักนะคะ เป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ ให้คำสั่งเสียงภาษาไทยนั่นเองค่ะ ในส่วนของเกียร์นะคะ คันนี้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ หก สปีดเลยนะคะค่ะ แล้วก็ในแผงคอนโซลด้านข้างนะคะ ก็จะดีไซน์มาใหม่นะคะ ก็คือเวลาเราลงรถนะคะ เปิดรถก็กดแค่ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่เลยใช้งานได้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรถ Wildtrak ขับสอง สีเหลืองคันนี้นะคะ มีพี่ๆคนไหนชอบไหมนะคะ ถ้าชอบนะคะ ติดต่อกับปุ๋ยมาได้เลยนะคะ ที่ในเพจ Ford พร้อมแต่งบายปุ๋ยนะคะ หรือว่าจะโทรเบอร์ปุ๋ยส่วนตัวเลยก็ได้นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด หก สอง ศูนย์ สอง นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ๋ยต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆที่เข้ามาชมกันทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ๋ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ